สวัสดีครับ ผมอาจารย์สุวัฒน์จังหวัดเชียงใหม่นะครับ วันนี้จะมาบอกวิธีการออกกำลังกายนะครับ ให้กับหมอนวดไทยที่อยู่ทั่วโลกเลยนะครับ เนื่องจากเวลาหมอนวดทำงานเนี่ยมักจะนั่งทำงานนานๆ เกินกว่า 6 ชั่วโมงขึ้นไปนะครับ ก็จะทำให้มีอาการต่างๆ เช่นปวดหลังนะครับ ปวดบ่า ปวดสะบัก ปวดต่างๆนะครับ การออกกำลังกายเนี่ยช่วยได้มากทีเดียวนะครับ เราถือว่าเป็นการป้องกันมากกว่าการรักษานะครับ การออกกำลังกายนะครับ ก็ช่วยทำให้การเลือดลมไหลเวียนดีขึ้นนะครับ การออกกำลังกายทำให้กล้ามเนื้อทุกส่วนเกิดการกระชับ นะครับ และการออกกำลังกายนะครับ ก็จะทำให้เราร่างกายแข็งแรงนะครับ และที่สำคัญก็คือทำให้ร่างกายหลั่งสารเอนโดรฟินนะครับ ก็ทำให้เป็นสารแห่งความสุขนะครับทำให้เรารู้สึกสดชื่นนะครับ ชะลอความแก่วัยได้นะครับ การออกกำลังกายที่ผมจะแนะนำในวันนี้นะครับ ถ้าทำตามแล้วทำตามไม่ได้อย่าทำนะครับ อย่าฝืนทำนะครับ เอาว่าค่อยๆทำไปนะครับสำหรับผู้ที่เริ่มต้นใหม่อาจจะทำ5 ถึง 10 ครั้งต่อแต่ละท่านะครับ แต่ถ้าส่วนมีความชำนาญมากแล้ว อาจจะทำไปถึง 20 ครั้งนะครับ หรือโดยประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับ โดยประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับ ขอให้หมอนวดเรานะครับ รักษาวินัยในการออกกำลังกายนะครับ เพื่อความแข็งแรงของทุกคนนะครับ เรามาเริ่มต้นกันก่อนนะครับ ทุกครั้งนะครับ เราจะเริ่มด้วยท่าศพก่อน เวลา เหนื่อยจากการ ออกกำลังกายก็เอากลับมาอยู่ในท่าศพเสมอนะครับ ท่าศพก็จะนอนง่ายๆนะครับ ท่าศพเราก็จะนอนง่ายๆ อาจจะนอนสัก 1-2 นาทีนะครับ เพื่อให้กระดูกสันหลังราบกับพื้นก่อนนะครับ ราบกับพื้น นะครับ ราบกับพื้น หลังจากที่เรานอนท่ายาวแล้วนะครับ หรือว่าหลังจากออกกำลังกายท่าต่างๆ แล้วเหนื่อยก็กลับมานอนในท่าศพทุกครั้งนะครับ ในนี้นะท่าศพเราจะยืดนะครับ ยืดเพื่อให้กระดูกสันหลังราบกับพื้นนะครับ ต่อมานะครับ เราก็จะทำง่ายๆก่อนในท่าง่ายๆนะครับ โดยการเล่นกล้ามท้องก่อนนะครับ เอามือประสานท้ายทอย นะครับ อาจจะทำ30 ครั้งนะครับสำหรับคนที่มีกำลังกล้ามเนื้อท้องแข็งแรงนะครับ แต่ถ้าผู้ที่กำลังกล้ามเนื้อท้องไม่แข็งแรงหรือผู้ที่เริ่มต้นใหม่ทีละ10 ครั้งก่อนนะครับ พอเหนื่อยก็กลับไปที่ท่าศพเหมือนเดิม นะครับ เหนื่อยก็กลับไปที่ท่าศพเหมือนเดิม ท่าต่อมานะครับ เราจะตั้งเข่าข้างหนึ่งนะครับทำขาข้างหนึ่งเพื่อยืดกล้ามเนื้อเอวนะครับ บิดลงไป นะครับ ไปกลับนับเป็น1รอบ นะครับ ไปกลับนับเป็น1รอบ ผู้ที่ทำใหม่ๆอาจจะไปกลับสัก10รอบก่อนนะครับ หลังจากนั้นแล้วเปลี่ยนขา นะครับสลับทำ ใช้เท้าข้างนี้กดขาข้างนี้ลงเยอะๆนะครับ แล้วก็บิดขาไปฝั่งนี้ <coughs> ให้เอวเกิดการยืด นะครับเอวเกิดการยืด นะครับ เสร็จแล้วกลับมาท่าศพเหมือนเดิมสักครั้งหนึ่งยืดคอ นะครับ หลังจากนั้นแล้วนะครับ ให้ถีบจักรยานกลางอากาศโดยการยกตัวขึ้น ครับ นะครับ ถ้าเหนื่อยกลับมาท่าศพเหมือนเดิมสักครู่หนึ่ง นะครับ กลับมาท่าศพเหมือนเดิม นะครับ เสร็จแล้ว ยกตัวขึ้นมา หนึ่ง นอนลงไป นะครับ ขึ้นมา นอนลงไป ขึ้นมา นอนลงไป นะครับท่านี้ช่วยกล้ามเนื้อท้องนะครับ นะครับ เสร็จแล้วเราจะยกขาคู่ขึ้นมานะครับ ทำการยืดกล้ามเนื้อขา นะครับยืดกล้ามเนื้อขานะครับ ทำสัก10 ครั้งนะครับ ทำสัก10 ครั้ง นะครับเสร็จแล้วก็ยืดฝั่งนี้ ทำสัก10 ครั้งเช่นเดียวกัน นะครับ ค่อยๆทำตามนะครับค่อยๆทำตาม ท่าไหนที่ทำไม่ได้ไม่ต้องทำนะครับอย่าฝืนนะครับ เสร็จแล้วประกบขาคู่ นะครับ ยกครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม ทำ5 ถึง 10 ครั้งนะครับ เสร็จแล้วจับปลายเท้า เหยียด5 ครั้ง นะครับ จับปลายเท้าลง จับปลายเท้าข้างหนึ่ง ยกขึ้นมา ทำสัก20 รอบ นะครับ กลับข้าง กลับมาท่าศพอีกครั้ง ทำท่าสะพานโค้งสักเล็กน้อย ทำสัก10 ครั้งนะครับ กลับมาท่าศพเดิม นะครับ สัก1 นาทีนะครับเพื่อคลายเหนื่อยนะครับ เสร็จแล้วนอนตะแคง นะครับ <coughs> ยกขาข้างหนึ่งขึ้น ทำข้างละ20 ครั้งนะครับ ทำข้างละ20 ครั้ง ในท่านอนตะแคง <coughs> พอครบ20ครั้งแล้วเตะไปด้านหน้า20ครั้งเช่นเดียวกัน นะครับให้ทำทั้งสองข้างเลยนะครับ อันนี้จะแสดงให้ดูทำข้างเดียวก่อน นะครับทำข้างเดียวก่อน นะครับ <coughs> เสร็จแล้ว ให้เอาศอกวางเท้าแขนข้างหนึ่ง ในท่านอนตะแคงนะครับ ยกแขนขึ้นมา ทำ20ครั้งเช่นเดียวกัน นะครับ พอที่20ครั้งแล้วสลับข้าง นะครับพอได้20ครั้งนะครับ <coughs> วิดพื้น นะครับ พัก ยืด ทำกลับไปกลับมาสัก10ครั้งนะครับ พอทำกลับไปกลับมาตั้ง10ครั้งแล้วนะครับ ให้นั่งในท่านี้นะครับ <coughs> แล้วโยกตัว โยกตัวนะครับ20รอบ หมุนกลับ ก้นพยายามเหวี่ยงสะโพกนะครับ ศอกตรงนะครับแขนตรง นะครับ จากนั้นแล้วเราก็จะนอนคว่ำ พัก หายเหนื่อยแล้วทำท่าซูเปอร์แมนต่อ หนึ่ง ยกทั้งตัวยกขากับยกศีรษะขึ้นนะครับ นับในใจ1 ถึง 5หรือ1 ถึง 10ก็ได้แล้วคลาย ท่านี้สำคัญมากนะครับเพราะจะช่วยกล้ามเนื้อหลังให้แข็งแรง นะครับ เราก็ยกขาทั้งสองข้าง นะครับ ทำสัก5ครั้ง นะครับ เสร็จแล้วเราจะกลับมาที่ท่านั่ง นะครับ ยกตัวแบบนี้นะครับเอาก้นลงพื้น อันนี้ก็ทำกลับไปกลับมาสัก10รอบ นะครับ ทำไปกลับมาสัก10รอบ นะครับ ถ้าทำกลับไปกลับมาสัก10รอบแล้ว ให้เรานั่งเหยียดขาข้างหนึ่ง นะครับ กดปลายเท้าลงพร้อมทำท่ายิงธนู สัก10ครั้งนะครับ กับท่านี้ ทำอย่างละ10รอบนะครับเสร็จแล้วกลับมาอีกข้างหนึ่ง เอามือจับปลายเท้า ก้มศีรษะลง เหยียดขาให้ตรงนะครับ ครั้งที่1ทำ10ครั้งนะครับ ถ้าก้มไม่ได้ เอาเท่าที่ทำได้นะครับ สลับข้าง ทำข้างนี้ จับปลายเท้า นะครับเหยียดเข่าให้ตรง ก้มศีรษะลง หลังจากนั้นแล้ว ฉีกขา เท่าที่ทำได้นะครับเท่าที่ทำได้ นะครับ จับนิ้วโป้ง เอียง แอนตัวขึ้นมา สลับข้าง ทำสัก10 รอบ 20 รอบก็ได้นะครับ เสร็จแล้วสลับข้างทำเอามือมาอย่างนี้นะครับ มือข้างจับปลายเท้าเข้าไว้ นะครับ สลับข้าง นะครับ <coughs> เสร็จแล้วค่อยๆก้มหน้าลง ถ้าก้มไม่ได้ทำได้เท่าที่ทำนะครับ นับในใจ1 ถึง 10นะครับ ยกขึ้น ทำซ้ำ ทำสัก10 รอบนะครับ นะครับทำซ้ำสัก10 รอบ เสร็จแล้วให้เรานั่งขัดสมาธินะครับ เท้าข้างหนึ่งแบบนี้ นะครับเท้าข้างหนึ่งทำแบบนี้ ท่านี้เป็นท่าพักผ่อนนะครับ ทำท่านี้แล้วขมิบก้น50 ครั้ง นะครับทำท่านี้แล้วขมิบก้นเข้าไว้50 ครั้ง นะครับ พอครบ50 ครั้งแล้วเปลี่ยนข้าง นะครับ ขานี้ขึ้นบน นะครับ ขานี้เข้ามาขับ ขมิบก้นเช่นเดียวกัน50 ครั้งในท่าที่ขมิบก้นนั้นอาจจะทำท่านี้ยื่นขึ้นไปด้วยก็ได้ นะครับ นับในใจ1 ถึง 10เช่นเดียวกัน นะครับค่อยๆยืดขึ้นไป พร้อมกับขมิบก้นนะครับขมิบก้นไปเรื่อยๆนะครับ พอขมิบครบ50 ครั้งแล้วเปลี่ยนท่า นะครับคลาย ขาข้างนี้ยืดออก นะครับ ขาข้างหลังเหยียดออกไปค่อยๆวาง นับในใจ1 ถึง 10นะครับ ท่านี้จะตึงมาบริเวณที่สลักเพชรเลยนะครับ ยืดเส้นประสาทไซแอติกนะครับท่านี้ พอ1 ถึง 10เมื่อย ขึ้นมาใหม่ ลงไปเหมือนเดิม นะครับ ทำซ้ำ10 ครั้งเปลี่ยนข้าง นะครับเปลี่ยนข้าง ค่อยๆทำนะครับเมื่อยเอาขึ้นมา วางลงไป นะครับ ทำซ้ำ10 ครั้ง นะครับ อันท่านี้ดีนะครับช่วยเรื่องของหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทได้ดี นะครับ เสร็จแล้ว นั่งฉีกขา นั่งพับเพียบ นะครับดูนะครับนั่งพับเพียบอย่างนี้นะครับ ค่อยๆหมุน โยกตัว ทำสัก20 รอบ นะครับทำสัก20 รอบจะสังเกตนะครับเราจะใช้พื้นที่แค่นิดเดียวนะครับพื้นที่แค่นิดเดียวแต่พอให้เราออกกำลังกายได้ถึง1 ชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับไม่ต้องใช้พื้นที่มากนะครับไม่ต้องใช้พื้นที่มาก เวียนกลับ นะครับ พอเวียนกลับครบ20 รอบแล้ว นะครับสลับข้าง ทำเช่นเดิม นะครับทำเช่นเดิม เวียนกลับ นะครับ เสร็จแล้ว นะครับ เราก็จะมาเล่นกล้ามเนื้อท้องอีกครั้ง ถ้าทำไม่ได้ไม่ต้องทำนะครับแต่ถ้าทำได้ก็ฝึกเอา นะครับทิ้งตัวลงไป ครั้งที่1นะครับทำ20 ครั้งเช่นเดียวกัน นะครับอาจพักในท่านี้ถ้าทำได้นะครับนอนพักในท่านี้ ทำการ ยืดศอกออกไป นะครับไปด้านหลัง ถ้าทำไม่ได้ไม่ต้องทำนะครับ เสร็จแล้ว ทำท่ายืดศอก นะครับ ทำท่าไปด้านหลัง นะครับ ทำท่า ยืด นะครับ ทำท่ายืดนะครับบริหารไหล่นะครับ บริหารคอบ่าไหล่ นะครับ เสร็จแล้วเรามานั่งกลับทำซ้ำในท่านี้อีกครั้งเราจะพบว่า ขาที่ยืดไม่ได้หรือก้มไม่ได้จะได้มากขึ้นนะครับ เอามือจับปลายเท้าเหยียดศอกให้เหยียดเข่าให้ตรง นะครับ ค่อยๆก้ม ทำสัก10 ครั้งนะครับ พอจากนั้นแล้วถ้าเรายืดอย่างนี้ปุ๊บ เราจะก้มได้มากขึ้น นะครับจะก้มได้มากขึ้น นะครับทำซ้ำ10 ครั้งเช่นเดียวกัน นะครับ นะครับเสร็จแล้วเราจะมาทำท่า ในการยืน นะครับ ให้กางขาออก นะครับ ค่อยๆย่อตัวลงในท่านี้ นะครับ ทำไม่ได้ไม่ต้องทำนะครับแต่ถ้าฝึกทำเรื่อยๆก็จะทำได้นะครับ นะครับเสร็จแล้วยืนขึ้น ชักเข่าตรง นะครับถ้าพื้นมันลื่นไปให้ยืนกับพื้นนะครับ แล้วงอออกข้าง เอาลง ทำข้างละ20 ครั้ง นะครับ แล้วเอาลง นะครับ เสร็จแล้วนะครับ <coughs> ให้ทำท่านี้นะครับดูนะครับ ทำสัก10 ครั้ง นะครับ ทำท่านี้ ยืดเยอะๆนะครับยืดเยอะๆสัก10 ครั้งนะครับ เสร็จแล้ว เราก็ จะมาทำท่ายืดนะครับ นับในใจ1 ถึง 10นะครับ คลาย เปลี่ยนข้าง ทำใหม่ นะครับ แล้วก็คลายทำซ้ำ ย่อเข่าด้วยนะครับ แล้วก็คลาย ส่วนผู้ที่เจ็บเข่า ก็ให้จับประคองเข่าไว้ นะครับค่อยๆหมุน ช้าๆนะครับผู้ที่ปวดเข่านะครับ ช้าๆนะครับช้าๆ นะครับผู้ที่ปวดเข่า แล้วก็ยืดกล้ามเนื้อต้นขาขึ้นโดยการเกร็งนะครับดูนะครับเกร็งต้นขาขึ้น เพื่อช่วยเรื่องการปวดเข่าได้นะครับ เสร็จแล้วดูตีอีกครั้งหนึ่ง นะครับ การบริหารในท่านี้ซ้ำเหยียดขาไปด้านหน้า แล้วยก นะครับ สลับข้าง นะครับ หลังจากที่เราทำทุกท่าแล้วเหนื่อยพอสมควร พักในท่าสุขเหมือนเดิม นะครับ หายใจลึกๆยาวๆนะครับ ใหม่ๆให้ทำประมาณ 30 นาทีต่อครั้งก่อน นะครับ ให้มีวินัย นะครับ แล้วทำไปเรื่อยๆจนได้ชั่วโมงหนึ่งนะครับเพิ่มจำนวนรอบในแต่ละท่า นะครับเพื่อที่ได้มีสุขภาพแข็งแรงนะครับปรารถนาให้คนไทยมีสุขภาพดีครับสวัสดีครับ